สวัสดีครับผมพานหมอนเดวิตินและเราอยู่ในนอทิกอีกแล้ว และอยู่บนเทือกเขาอันตรายที่สุดใน map นี้ ฮู้ไม่น่าเชื่อเลยว่าผมจะต้องมาดักตรงนี้เองเพราะมันไม่มีใครมาดักผมเลยต้องมาดักเองนี่แหละ ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวาร์ปอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะจะว่าไปไอโรงแรมในอนอทิกนี่มันก็เข้าใจคิดเนาะมาตั้งอยู่กลางหุบเขาที่เต็มไปด้วยเออเครื่องปั่นน้ำเขื่อนเสียงดังวุดวาดวุดวาดห่างไกลชุมชนเนี่ยผมว่ามันโคตรเจ๋งเลยว่ะโอ้ข้างในแม่งซัดกันยับเลยอ้าวเพื่อนน็อกไปแล้วไอ้เฮียจะช่วยยังไงล่ะเนี่ยผมทำได้แค่ส่งแรงใจนะส่วนเพื่อนที่น็อกอยู่อาจจะได้สวดศพส่งดวงวิญญาณมาดูทรงละรีสอร์ทมาตั้งอยู่ในหุบเขาไกลปืนที่อย่างนี้แม่งอยากกันเดินอยากกันโรงแรมใน The Shining อะถ้ามีผีโผล่มาก็ตัวใครตัวมันแหละ เอาอะเฮ้ยร่างกายวิญญาณเพื่อนกูหายไปจากสารระบบสองคนแล้วเหลือกูคนเดียว Survivor in the uh, in the resort right now อือหือ ปลาขนาดนี้มึงเอา ซี โฟ มาวางทั้งตึกเลยไหมฮะ มีเสียงเท้าอยู่ข้างบนน่าจะยังไม่มาหาเรานะเดี๋ยวกูย่องเลยเดี๋ยวเราจะหามุมดักแถวๆนี้แหละเผื่อจะได้จุดซุ่มดีๆสักหน่อยตอนมันวิ่งมานี่แหละเสร็จเราเฮ้ย อะไรอะเอ้า บอสตายตรงนี้เหรอ อ๋อกระเป๋า มัน drop ไว้แล้วเข้าไปขนของข้างในไม่ก็สักอย่างอะ เอ้า เบอร์หนึ่งกูยังอยู่เหรอวะเนี่ยกูหันหน้าไปเจอเมื่อกี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะรอแค่มันมาเก็บกระเป๋าเราก็จะได้ฟาดปากไปรอบเดียวเลย ขัดขามันล้มอ่ะแล้วตัวมันก็แตกแผลแล้วเราก็จะเอาของกลับบ้าน แต่เราไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวแต่ที่แน่ๆแม่งแม่งน่าจะ ไม่ใช่หนึ่งตัวแน่นอนอ่ะ เอ้ยทำไมเสียง มาแล้ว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  มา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  เอ้า อ๋อมันอยู่ในตึกไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะเดินมายิงกูซะแล้วเกมผีทั้งหมดที่ผมเล่นมาสู้เกมอะไรพวกนี้ไม่ได้หรอกไอ้พวกเหี้ยนี่น่ากลัวกว่าผีที่กูเล่นเจอนี่ ล้มเหรอเพื่อนซ้ำ อืม ตกใจดิเจอกูหลอกหนักกว่าผีหลอกก็เจอกูหลอกนี่แหละเพราะเพราะผีหลอกทำอะไรมึงไม่ได้แต่กูหลอกกูหลอกลูกปืนเข้าหน้า ไอเนี่ยมันคนละตัวกับไอเจ้าของกระเป๋าทำไมผมถึงรู้เหรอ กูเดาเอาอะมันเหลือตัวหนึ่งในตึกอะ และมุมที่ผมอยู่นี่คือระวังแค่สองด้านอะด้านซ้ายที่มุมเปิดที่มันวิ่งมา กับไอ้ด้านขวาที่มันต้องลงตึกมาแต่ภาวนานะภาวนาให้มันเป็นคนละทีมกันอะเพราะถ้ามันเป็นคนละทีมกันนะบอกเลยว่าอีปอมเป้ เฮ้ยได้ยินเสียงพุ่งปะอ่ามันมาแล้วไอสัตว์ได้เวลากินใส้ ได้เวลาแล้วแค่มึงเปิดอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันมีซ้ายด้วยอ่ะ นี่ไม่ได้ตกลงกันไว้อย่างนี้นี่พี่ อุ้ย ไอสัตว์เอ้ย หลุดสโคปไอเวน ผมควรได้ดวงวิญญาณของมันถ้าสโคปผมไม่หลุดผมได้แล้ว นี่กล้ามเนื้ออ่อนแรงมันเนี่ยอยู่ๆหุบเชิงมันหนาว่ะซ่าเยอะไม่ค่อยได้เราเกาะแค่เกาะสี่เองอะ มันเจาะสามมันเจาะสี่ยิงล่วงเป็นผักกันทำไงอะเฮียเรื่องใหม่ไม่สนุกนะครับบอกเลย มาดิกูรู้อยู่อย่างหนึ่งคือกูเป็นฝ่ายดักทางออกอะมึงวิ่งผ่านไปไม่ได้อะ แต่กูแค่เป็น ดี เอ็ม อาร์ เฉยอะเดี๋ยวกูเอาเพมึง ไอ้เหี้ยปีนขึ้นตรงนี้ไม่ได้หรอโอ้โหอดเลยกะจะแบบปีนขึ้นไปอยู่บนนู้นให้มันแบบคาดเดาไม่ถูกอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเพ อือหือฮ่า วิ่งมาดิมึงมีปืนกลไม่ใช่หรือ เฮ้ยมันไปมุมตึกเหรอ มันไปมุมตึกว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมานั่งบนนี้จะเห็นมันเห็นมันไหมวะ เอาเพลย์เอาเพลย์โผล่มาดิไอ้ชาย เฮ้ย อืมขาวเป็นโอโม่มึงแฟดหนึ่งวิเลิกนี่มึงอย่าคุยกับกูนะเกมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแฟดกูไม่แตะหรอกบอกให้ รอฉันรอเธออยู่ โอ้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 พี่ยิงอะไรของพี่อ่ะกำแพงแม่งเป็นรูจนพังหมดแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยนี่ยังไงเนี่ย มันจะ เอาเอาดิเจอกูเอาพีข้ามไปถึงนะสิว่ากูจะแอบอยู่ตรงนี้อย่าเรียกแอบเถอะไอสัตว์เรียกดักแบบดักแบบนอก meta ภาษาโดตาเขาเรียกว่านอก meta มันรู้ว่าตรงนี้มีกล่องไงมันคิดว่าผมจะแอบหลังกล่องมันแล้วกล่องอ่ะมันจะอยู่ตรงกลางมันก็คิดว่าผมจะอยู่ตรงนั้นไม่ใช่อยู่บนกล่อง เราแบบเราคิดดักในความคิดของมันอีกทีนึงอ่ะเราเลยชนะมันได้เป็นไงเก่งป่ะ ของจริง <laughs> โอ้คนไทยซะด้วยมีระเบิดควันก็ใช้ให้คุ้มฮะป้าไปเผื่อโดนดักกระเป๋าอยู่เดี๋ยวจะวิ่งไปคว้ามันแล้วก็ออกกัน Let's go bro How to get rich with a golden gun สองแสนห้าโอ้ก็ไม่เท่าไหร่เฮ้ยอย่างน้อยๆคนไทยหนึ่งคนภูมิใจแล้วเว้ยยิงคนไทย หัวอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยหัวโดดขึ้นไปเออโดดขึ้นไปอีกอุ้ยมึงปีนเขาไม่เป็นเรื่องไงวะไอ้แพะโง่ เร็วๆเฮ้ยมันกำลังขึ้นเขามันกำลังขึ้นเขาไอ้เอาหัวมาดิ เฮ้ยกูเจาะสี่ยิงตัวละตั้งหลายนัด เอาเฮียหายไปละ
เออกูว่ามึงกูว่ากูว่ากูว่ามึงรักความสะดวกอ่าสะดวกสบายในมือถือมากเกินไปแล้วว่ะโฟ
ไม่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 มัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาแล้ว
มันโดดหย่องหย่องมันหายไปแล้ว
อืมยิงจิงโจ้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
กูได้ละตัวหนึ่งฮะ
ครับผม เออไว้หน้าไว้หน้าห้าระบบนั่นเข้ามาลำบากหน่อยนะเว้ย
ระบบอะไรวะ
ระบบแผ่นเกาะไงมันเตรียมตัวแล้วอะตัวเกาะตัวเกาะจะราคาถูกแล้วเว้ยแผ่นเกาะต่างหากเลยที่จะแพง
อ่า
ก็คือกูจะใส่ข้างหน้าเป็นเกาะห้าข้างหลังเป็นเกาะหนึ่งด้านข้างไม่ใส่ยี่เพราะไม่มีตังค์ <laughs> แล้วกูจะเอาแล้วกูจะไปใส่กับปากกาเฮีย
ห่วย โอ้โห
เออปากกาเกาะห้าเฮียโคตรเท่เลยนะเว้ย
ภาพจำยังชัดเจนอ่ะปากก้ากูบอกเลยโอ้ปากก้าพวกไม่ชินก็จะแบบโอ้ปากก้าไม่มีใครไม่น่าจะใส่ของอากากมาแหละเงินไม่มี รู้หารู้ไหมว่าปากก้าในตัวไอ้น้ำนั้น
เออกูแผ่นเกาะห้าเลยนะเว้ย
<laughs>
กูแผ่นเกาะห้าเลยนะเว้ยเออกูเดินผ่านเลยอะ
กูบอกเลยว่าเอ็นนี่เฮีย
ไอ้เหี้ยคนในเกมที่นี่คือถือมีดคือจะเร็วเร็วขึ้นเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่มันจะวิ่งเร็วขึ้น
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูก็ไม่รู้อ่ะกูยังงงอยู่เลยตะกะเฮียอะไรเนี่ยมันแก่งแขนได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเหรอเฮีย
อยากเล่นอยากเล่นด้วยจังครับจ่า
โง่จริง
คืออยากเกาะไอโฟติดไลท์ ทัวร์ตายแน่นอนนะเคยโดนกับตัวครับร้อนเลย มึงสอนไอโฟเหรอวะเนี่ย
อืม
dislike ไอ้เหี้ย
อืมกลัวอีโก้สูงเว้ยสอนกูไม่ได้นะบอกก่อน
พาพี่ไปตัดเอ่อพาพี่ไปดักหน่อยเฮ้ยเนี่ยสายดักเนี่ยอันเนี้ยกูชอบไอ้เหี้ยกูชอบกด dislike เลย พี่จะเปลี่ยนหูฟังทำไม จี เอส สองของพี่ก็ดีอยู่แล้วก็เรื่องของแม่งดิมันอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนดิไอ้เหี้ย
ไอ้
ไอ้สัตว์เอ้ากูบอกว่าแบบไอ้เหี้ยกูกูถือ เอ็ม สี่ อยู่อย่างเงี้ยแล้วกูบอกเอ้ยเหี้ยอยากเล่น เอ เค เลยอะเอาปืน เอ็ม สี่ ทิ้งหนึ่งเงี้ยแล้วมึงเห็นอะมึงจะดิ้นตายเลยไหมว่าแบบ <laughs> ทำไมพี่ ไม่เล่น เอ็ม สี่ อะอย่างเงี้ยว่ะไอ้เหี้ยพวกเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยมันจะเล่นเหี้ยอะไรก็เรื่องของแม่งดิ dislike ไอ้สัตว์ไม่ชอบ
up to me อ่ะโอเค
เอ่อเน้นกดมั่วๆเอาเอ้ยว่าไอ้โฟเหรอ dislike ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ยอมรับโดนด่าด้วยไอ้เหี้ยโฟไอ้เหี้ยเอ้ย dislike ด้วย
กูกูเป็นคนใหม่แล้วกูเป็นคนใหม่แล้ว
ไม่จริงไม่จริงอ่ะเป็นเป็นไปไม่ได้อะปกติไอ้โฟต้องเกี่ยวว่าไม่คุย <laughs> อย่างเงี้ย
<laughs> กูเป็นคนใหม่แล้วไอ้เหี้ยกูบอกเลย
แล้วก็แบบอ่าแล้วก็เล็งแล้วก็ลากปืนเอาใช่ไหมแบบแบบพอเห็นใช่ไหม
เออลากลากลากแบบนิ้วกับใจโลรวมกันอะแล้วแม่งโคตรเจ๋งเลยเว้ยแม่งไอคนที่คุมนิ่งอะแม่งแบบไอคนที่เล่นเก่งๆอะมันเหมือนแบบมันเหมือนกับใช้คอมเล่นเลยนะเว้ยพวกคนเก่งๆอะไอ้เหี้ยกูแบบเซ็งเลยไอ้เหี้ย
ก็มันใช้คอมเล่นเนี่ยก็มันก็ใช้คอมเล่นไงไอ้เหี้ย
คุยมันไม่ได้ใช้คอมไอ้เหี้ย
เออมันอาจจะแบบใส่อ่าสูทดำแว่นตาดำก็ได้นะยืนหน่วยสักหน่วยหนึ่งจัดการเอเลี่ยนก็ได้นะแบบ
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยมึงไปดูหนังไอ้เรื่องเรื่องนั้นดิไอ้เพิ่งไอ้ที่มันมาใหม่อะ No One Will Save You อะเรื่องนี้หนุกเรื่องนี้หนุก
สนุกอ่ะ
หนุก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 
เออ เออเออเดี๋ยวตอนแดกข้าวเปิดดู
เออมึงมึงจะชอบมึงจะรักเอเลี่ยนเว้ยกูบอกเลย มึงจะรักเอเลี่ยนเว้ย
เว้ยเว้ย spoil ไปกูกูก็เริ่มอยากดูแล้วเฮีย
<laughs> มึงจะมา มึงแล้วมึงจะหลงรักสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเอเลี่ยนตาตูบไปเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพอดีเลย เออเดี๋ยวกูกูกลับก่อนนี่อ่ะกูกลับดีละโอ้กูไปเล่นตาคอปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูกูแล้วมึงอยากเล่นเลยเหรอเฮ้ยกูเป็นแรงบันดาลใจให้มึงนะเนี่ยรู้เนี่ย
ก็แย่แล้วกูนั่งที่กูมานั่งคุยกูรอตะแคปรีไอ้เหี้ย
หยุดหยุดอย่าขี้โม้พอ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 
โอ
มึงกู้เป็นกำลังใจให้มึง กูเป็นแรงบันดาลใจให้มึงเล่นเว้ยกูไม่ได้เป็นกำลังใจกูเป็นแรงบันดาลใจกูเป็นแรงบันดาลใจ
อะไรเดี๋ยว กูจะเอาเออ
มึงฟังกู
เดี๋ยว กูจะเอาคลิปเสียงทุกอย่างแล้วไปลงเฟซแล้วจะการเหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่
โดนกู
ขู่กูไอ้ขู่กู
โอเค เออ มึงไม่อยากเรื่องนี้ฟังควายอ่ะขอเคยกูดู โดนกูสกูปได้แกมึงไม่ยอมทำตามสิ่งที่กูพูดอ่ะกูบอกเลย
ทำไม ทำไมมึงเหี้ยจังวะ ไอ้เหี้ย
เมื่อแบบแบบนี่ลูกอะไรอะไรเงี้ยแล้วมึงตอบไม่ได้กูคือกูประจานเลยไอ้ไอ้กูก็เออ
คุย
มึงด้วย
นี่ลูกอะไร เหี้ย เดี๋ยวมึงเจอกูนี่ลูกอะไร ลูกพ่อมึงสิอุ้ยเล่นพ่อเหรอ
เออเราคิดว่าแบบโฟนโดนยึดตูดไอ้เยี่ยมยิงแล้วแบบมันน่ากลัวมากเลย
คิดทำเหี้ย คิดทำเหี้ยแล้วมึงจะคิดทำเหี้ยฮะ
เออโอ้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 
อะไรวะอะไรวะ
โอ้ยโอ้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 
อกอก หวย